ในคลิปนี้นะครับผมก็จะทำการเอาชีวิตรอด 24 ชั่วโมงในเกม Hand Simulator Survival นะครับผม ก็เป็นเกมที่เอาชีวิตรอดยากที่สุดนะครับผม มีสัตว์ร้ายอย่างเช่นแมงป่อง งูและเสือนะครับ ก็จะเป็นยังไงก็ รอไปชมดูในคลิปเลยนะครับผม สวัสดีท่านผู้ชมทุกๆท่านกันด้วยนะครับผม แล้วตอนนี้ก็อยู่ในเกมHand Simulator Survival ใช่ป่ะเพื่อน
ได้แล้ว
ก็ในคลิปนี้ผมจะมาทำคอนเทนต์ 24 ชั่วโมงในเกมนี้นะครับ ก็เป็นเกมที่เอาชีวิตรอดยากที่สุดนะครับผม ต้องบังคับมืออะไรโอเค
เริ่ม
เริ่มครับผม <laughs> เริ่ม
<laughs>
ก็เริ่มมาพวกผมก็จะทำการไปหาไม้เพื่อก่อไฟตอนกลางคืนนะครับ เพื่อไม่ให้หลอดสีน้ำตาลตรงซ้ายล่างเนี่ยมันลดนะครับผม เพราะว่าตอนกลางคืนมันจะหนาวแล้วทำให้หลอดสีน้ำตาลลดนะครับผม
พี่ยังไม่เจอหินเลย
พวกผมได้ไปเล่นกันนอกรอบมาแล้วนะครับผม แล้วทำไมผมถึงบอกต้นคลิปว่าเป็นเกมที่เอาชีวิตรอดยากผม ชีวิตรอดยากที่สุดดิไอ้เหี้ยพูดไม่จบเลย ก็ โอ้โห จะพูดไงดีวะ
เจอแล้วหินเจอหินแล้วอู้หู
เอ้ยตัวนี้ต้นไผ่สามต้นสี่ต้นเนี่ยพี่ปื้ม
ไอพี่ไปแป๊บนึงพี่หาหินก่อน
นี่สีเทาด้วยว่ะต้นไผ่
ไม่ไปฟังการเลยอ่ะ
ใช่
คนทุกคนเอาชีวิตรอดไง
แบ็ค
ทุกคนต้องดิ้นรนเอาชีวิตรอดพี่
สู้ๆพี่คนเราเลือกเกิดไม่ได้
ใช่
<laughs> อย่างที่ผมเคยบอกไปในต้นคลิปนะครับว่าในเกมเนี้ยมันจะมีสัตว์ร้ายนะครับผมอย่างเช่นงูแมงป่องเสือนะครับผมเป็นต้นนะครับ
ใครเนี่ยใครด้านหน้าเนี่ยมาช่วยคนไผ่หน่อย หันหลังมาใคร ใครอ่ะ ยิงยิงไม่ตอบ อ่านชื่อแป๊บใครวะ นี่ไงน้องทำไมน้องไม่มาช่วย
เอาพี่เหรอ <laughs> ผมกำลังเก็บไม้ก็นึกพี่แบบ
ไม่มาหามาเอาไพ่หน่อยไปเอาไพ่หน่อย
<laughs>
เออเดี๋ยวไปช่วยคน
แล้วพี่ แล้วพี่รู้ไหมตัวละครเรามันเหมือนกันอะแบบมานี่หน่อยใครอะก็เก็บไม้อยู่แล้วใครวะ
ก็หันมา <laughs> ก็หันหลังมาดูหน่อยก็ไม่ได้ อึ๊บ
นี่คือไม้ไผ่ที่จะเอาไว้ทำบ้านเพื่อหนีสัตว์ร้ายในตอนกลางคืนนะครับ แต่ในเกมนี้คือจะสร้างบ้านยากมาก จนแบบพวกผมไม่รู้จะทำยังไงนะครับ พวกผมเลยทำอีกแบบหนึ่งในตอนกลางคืนครับ ก็จะเป็นแบบไหนรอดูเอาเลยนะครับผม <laughs> พี่ โอเคพี่
ดับเบิลมือพี่อยู่ตรงไหนของโลกเนี่ยฮัลโหล
พี่อยู่บนดินไง
โอเค
อ้าวแล้วฐานทัพเหรอพี่
อยู่ด้านนู้นไงฝั่งนู้นเคยเกิดอ่ะ
พี่อยู่ฝั่งไหนของโลกเนี่ย
ตอนนี้เหลือแต่จะไปหาไม้แล้วก็มะพร้าวเอามาไว้ มะพร้าวในเกมนี้ก็สำคัญเหมือนกันนะครับ เพราะว่ามันจะช่วยเพิ่มเลือดและพวกหลอดสีเขียวกับสีเทานะครับ เพราะว่าถ้าหลอดพวกนั้นหมดเลือดก็จะลดนะครับ ผมเลยต้องทำการกินมะพร้าวเพื่อที่จะเพิ่มเลือดกับพวกหลอดสีเขียวกับสีเทานั้นนะครับผม
เจออะไรใต้ทะเลไม่รู้
เฮ้ยอย่า
อย่าเลยทะเล
โอ้ยเลือดรถเฮีย
ลงไปทะเลนะไอ้เหี้ยเลือดลดโคตรไวเลย
เออดิแต่มะพร้าวอยู่ที่ทะเลอ่ะ
น้ำมันกัด
ไอ้เหี้ยน้ำไม่ใช่น้ำธรรมดานะ
<laughs> ต้องการฉากไงพี่
<laughs> ต้องการฉากว่ะ วิธีที่จะก่อไฟนะครับ เราจะต้องเก็บไม้ให้ครบ 5 อัน เพื่อที่จะทำให้ไฟเนี่ยมันติดเร็วขึ้นนะครับผม 5 ชิ้นนะครับผม หรือ 5 อันนั่นเอง
มารอเอาไว้
ใช่ เอ้ย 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 กูเพิ่งเห็นสังเกต เอ้ย มะพร้าวยังไม่กินมีไหม
ก็ตัวนี้ไงคว่ำอยู่เนี่ยเราเก็บดู
ไอ้เหี้ย เออ กูเพิ่งสังเกต
ปอกรดีปอกร
อ่ะยังไม่ปอกเออ เร็วๆพี่จะตายแล้ว
เฮ้ย
ฮะ
ไม้ไผ่ฟิวชั่นกันได้เอา
เอา อย่างที่เคยบอกไปนะครับว่าเกมนี้จะสร้างบ้านยากมาก ผมจึงให้พี่ของผมเอาไม้ไผ่เนี่ยไปเสียบที่ทรายนะครับ เพื่อจะให้ตัวเราเนี่ยอยู่สูงได้นะครับ เพื่อที่จะหนีสัตว์ร้ายนะครับผม เดี๋ยวรอดูตอนกลางคืนเลยครับว่าหนีสัตว์ร้ายแบบไหน เอา
ดูดิวะ
ไม่เอาไปตั้งรวมไว้ดิเดี๋ยวไปทิ้งทำไมตัวนี้เอ้าหาย
สบายใจ พี่ต้องรีบทำแล้วนะ เดี๋ยวมันจะ6 โมงก่อน เอ้ย เดี๋ยวมันจะเที่ยงคืนก่อน
ไม่ไม่ไม่งั้นก็ปักไว้ก่อนสี่อันอ่ะปักไว้สี่อันก่อน
พี่พยายามปักอยู่น้อง
เดี๋ยวผมช่วย
เฮ้ยมันต้องขัดกันปะแล้วก็ไม้ไผ่คันไง เฮ้ย พี่ละ
ไม่ใช่พี่ปื้มทำเป็นสี่เหลี่ยมอ่ะ
เฮ้ยหรือพี่ต้องถือ
แล้วก็ เอาสี่
พี่ต้องถือหินอีกมือหนึ่งวะ
ใช่ใช่ต้องเอาหินมาตอกให้มันเตาะกัน <laughs> จะพูดว่าไงดีวะ
อ๋อ
หินกระโดด
งั้น
อ่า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 
งั้น
อ่าอ่า
งั้นพี่สู้ๆเลยนะพี่
จริงจังกูจริงจัง
จริงจังพี่จริงจังแต่ไม่จริงโจ้แต่เธอแม่งโอริโอแม่งโคตรไม่สะ ฮะ
อะไร การก็เป็นคนอย่างนี้แหละครับคุณผู้ชม
แม่งบ้องไอ้เหี้ย
<laughs>
ตอนนี้ก็เป็นเวลา1 ทุ่มแล้วนะครับ พวกผมจึงต้องอยู่ใกล้ๆไฟไว้ไม่งั้นหลอดสีน้ำตาลทางซ้ายเนี่ยมันจะค่อยๆลดลงนะครับผม
กูเล่าก่อนกูเล่าก่อน
นี่ไง ปักแล้วขึ้นเลยไม่เอาแล้ว อุ้ยปักไกลนั้นไปหน่อยอ่ะปักไกลไฟจะดับแล้วกัน
ใช่ผมว่าเราปักไกลไปหน่อยวะพี่เดี๋ยวเราขยับมาดีกว่าไหมรอให้มันหมดก่อนละกัน
ทำตรงนี้พี่ทำตรงนี้ ทำตรง
พี่ก็อยากจะทำอยู่น้อง
นี้ ทำตรงนี้
เอ้ย พี่ เราต้องนะเราต้องนะ โอ้
พี่ต้องสับมือเดียวพี่
อ่าลงมา
พี่ต้องเอาไม้น้ำตาลทิ่มเว้ยที่ผมดูในคลิปอ่ะ
แต่พี่เอาไหม
ใช่นะไม้น้ำตาลสลับทิ่มตอนข้างบนอ่ะไม่ใช่ด้านล่าง
ได้
ในส่วนของตรงนี้ผมคิดว่าพวกผมตั้งไม้ไผ่ไกลเกินนะครับ ผมเนี่ยจึงไปเอาไม้ที่เหลือมากองไว้ตรงกลางไม้ไผ่นะครับ เพื่อไม่ให้หนาวตอนมีสัตว์ร้ายมานะครับผม
เร็ว
เอ้ย อุณหภูมิกูจะลด อุณหภูมิกูจะลด เดี๋ยวกูเพิ่มก่อนเอาไฟ
บอกว่าไม่ต้องการโล่
ใครก็ได้อะที่มีเต็มอะเอาไฟไปไว้ตรงนั้นหน่อย
เดี๋ยวกูหยิบไม้ไปแล้วกัน
เอ้า
เอ้า
หายหมดเลย
มันจะหมดแล้วมันจะหมดแล้ว
เอากะลามาเพิ่มหน่อยกะลามาเพิ่มหน่อย
กะลาข้างหลังพี่อ่ะ
โอ้ มันไฟจะดับไฟจะดับ
เดี๋ยวกูหยิบกูหยิบเดี๋ยวกูหยิบ เดี๋ยวผมหยิบ
กูหยิบเหี้ยอะไรขึ้นมาเนี่ย
ผมหยิบแล้ว
เดี๋ยวผมมันต้องกองกันดีๆอ่ะเพื่อน
เอ้ามันแยกเป็นสองส่วนเลย
มันต้องครบห้ามันถึงจะง่ายอ่ะ เอ้ยมันจะดับ
เฮ้ยดับ
ไม้ครบห้าเออพี่ พี่มี่
เอาเฮ้ย
พี่จิมพี่จิม
พี่เอากะลามาพันที่ไม่ปอกใส่ไปเรื่อยๆ แล้วกูหลบใส่ไปทำไมกูไม่มีอะไรแดกอย่างเงี้ยนะ
นี่คืออะไรก้อนหินใช่ปะ
ใช่รีบรีบเอ้ยเอ้ยผมจะหมดแล้วอันนี้เอ้ย
ใช่พี่เอาไปเลยพี่เร็วเร็ว
ไม่เอ้ยไม่
เร็วๆไฟจะหมด
ทุกคนตอนเนี้ยทุกคนนั่งกองไฟเต็มที่เลยหลังเที่ยงคืนอ่ะมันจะมาเว้ยงูอ่ะ
ใช่งูจะมาตอนเที่ยงคืน
ก็
หลังเที่ยงคืนงูจะมา
นี่ไงพี่
เที่ยงคืน
เดี๋ยวให้พีทบอกแล้ว
ผม ก็ไปจุดไฟอีกอันอยู่อะ และในตอนนี้นะครับก็ถึงเวลาก็เป็นเวลาเที่ยงคืนแล้วนะครับผมแล้วพวกสัตว์ร้ายก็จะออกมานะครับ ก็จะมีพวกงูแมงป่องเป็นต้นนะครับผม ก็จะเป็นพวกที่กัดแรงมากครับผมเห็นไหมครับตรงนั้นคืองูอยู่ๆแล้วอยู่ๆก็หายไปครับผมก็บางตัวมันก็จะกระโดดได้ด้วยนะครับผมก็รอดูในคลิปว่าจะเป็นยังไงนะครับผมมัน
อันนั้นอ่ะ
พอมันใกล้หมดก็นี้ไงเอ้ย
โอเคพี่
มาแล้ว
เอ้ยมันกระโดดไม่ถึงกู
แต่พี่มาสลับกับพี่ก็ได้พี่มาสลับกับพี่ก็ได้ทั้งนั้นอ่ะ
กระจอก กระจอก เดี๋ยวอย่าเพิ่งพี่มันอยู่ข้างล่างเราเต็มเลย
ใช่เดี๋ยวมันกระโดดขึ้นมา
รอแล้ว
ในตอนนี้เหมือนจะมีปัญหานะครับผม ก็คือเพื่อนของผมเนี่ยไปปักไม้ไผ่อยู่ไกลเกินไฟเกินไปนะครับผมมันจึงทำให้หลอดสีน้ำตาลเนี่ยลดลงนะครับและตอนนี้พี่ผมกับไอ้เพื่อนคนเนี้ยมันก็จะทำการสลับที่เพื่อเติมหลอดสีน้ำตาลนะครับผมก็มาดูว่าจะเป็นยังไงนะครับผม
ของการอะมันตั้งตรงไว้แต่การขึ้นไปได้ไง
เหี้ย
พี่
<laughs> เอาพีท
พี่
ขึ้นกับพี่ปื้มดิ
พี่ พี่
พี่ของพี่ปื้ม
พี่
เออ
สลับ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 ไปเรื่อยๆไง
เออ
พี่ปื้ม
พี่ปื้ม
พี่ปื้มแล้วพี่ปื้มของพี่ปื้มแม่งตรงอ่ะ
ตรงนี้มันก็ไม่เพิ่มนี่หว่าพี่เอาเพิ่มอยู่
เอออยู่พีทหลังหลังหลัง
เพิ่ม กำลัง
ไหลไหล
ไม่โดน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 
มันปลิวไปแล้วมันปลิวไปแล้ว
เฮ้ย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 มันเหาะมันเหาะ
ไม่โดนไม่โดน ไม่ถึงไม่ถึง
อ้าวงูโดนไฟอ้าวตายเรียบร้อยเอ้ยไม่ตายอ่ะ
เดี๋ยว ไปดูงูไปดูเนื้องูนะ
เฮ้ยเฮ้ยมึงดูตีนกูดิมึงดูตรงตีนกูเฮ้ยมันห่อมากู
พี่เลือดพี่เต็มปะ
ไม่เต็มพี่
เลือดอะไร
เฮ้ยไม่ เต็มปะวะ
พี่แดง
เต็มเต็มพี่เต็มเต็ม
เออถ้าเต็มเดี๋ยวค่อยทะเลาะกับพี่แล้วกัน
เชี่ย
เต็มแล้วเลือดเต็มแล้ว
มันเลื้อยอยู่
temperature ก็เต็มแล้ว
มันเลื้อยอยู่ตรงนี้อ่ะมันเลื้อยอยู่ตรงนี้อ่ะ
พี่ไม่เต็ม เดี๋ยวรอสักพักเต็มเลยเจอพี่หมดอ่ะ พี่
ฮะ
พี่จะตายไหมวะพี่
สลับดิ
ยังไม่หมด
งูด้านล่างเต็มเลยลงไปก่อน
พีท พี่ใจพี่จะรับแต่พีทดูข้างล่างนี้แหละเหลืออยู่
ลงไปก็ตาย
เออว่ะไอ้เหี้ย
ลงไปก็ตาย
ที่จริงพีทกับพี่ปื้มยืนด้วยกันได้นะ
ไม่ได้
แต่คนด้านล่างจะโดนนิดนึง
ยืนบนหัวไงพี่
พี่หนาวเหลือเกิน
ทำเพื่อน้องไงพี่
สลับเร็ว
รอไม่ต้องยังไม่หมดยัง
โอ้
ยัง
พี่รอ
ไอ้เหี้ยสลับเร็วไอ้สัตว์แม่งอยู่ตรงตีนมือ
มันจ่อพี่อยู่
เอ้ยงูเป็นในนั้นแล้วงูเป็นเนื้อ
เฮ้ย งูเป็นเนื้อ
เออเป็นเนื้อ
<laughs>
อยู่ๆงูเป็นเนื้อ
เหี้ย ตัวมันเล็กไม่ใช่เหรอวะ
มันโดนไฟไงมันโดนไฟไง
เออไปเดินเป็นก้อนเลยอะ
งูยังวะ
อ๋ออ๋อ
ไปแล้วพี่
อ๋อ อ๋อ
เอาเลย
อ๋อ
สวิต
สวิต
พีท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 
ขึ้นเร็วขึ้น
ขึ้น
เว้ย
อ๋อ
<laughs>
โอ้ยมันปีนอ่ะพีทมันปีนของพีทอ่ะ
กูเห็นตอนตายโคตรหา
การเห็นว่าการดูของพีทดิ
เออ
พี่พูดไปแล้วไม่ใช่เหรอ
เห็นเดี๋ยวพี่เห็นมันปีนของพี่พีทอ่ะแต่
การดูของพีท
มัน
พี่ปื้ม
เฮ้ย
ปีนเหรอ
แม่ง
กูเห็นหัวมัน
แต่พี่ปื้มก็
<laughs>
พี่รอดแล้วไม่ใช่เหรอไม่กี่เนี้ย ไม่ต้องแชร์กันได้ดิพี่ดูในเกมเอาดีวะพี่เห็นตีนอยู่
ในตอนนี้นะครับผมก็ได้เจอปัญหาใหญ่แล้วครับก็คือ ไฟเนี่ยกำลังจะดับไปนะครับผมจึงจะทำให้หลอดสีน้ำตาลเนี่ยเริ่มลดลงนะครับและตอนนี้ก็เริ่มลดลงไปทีละนิดแล้วนะครับผมก็เพื่อนผมเนี่ยไม่ค่อยมีเลือดกันกับหลอดพวกนี้สักเท่าไหร่นะครับก็เป็นเวลาตีสี่แล้วนะครับก็รอดูว่าผมเนี่ยจะรอดไปถึงตอนสุดท้ายหรือเปล่าและตอนนี้เพื่อนผมก็ตายไปเรียบร้อยแล้วนะครับ1คน อ้าว
Scorpion Attack ไง Scorpion Attack
แล้วสกอร์เปียนมันปีนขึ้นมาได้ยังไง
ก็พีทตกลงมา
อ๋อ
การพี่ก็จะไปแล้วอ่ะ
เห็นแล้วสองคนสินะพี่
พี่ก็จะไปแล้วอ่ะกำลังจะตุย
ผมไม่ตุยอ่ะพี่ผมเหลือเฟือเลยอะจริง
ไอ้ 6 โมงก็โดดลงมาได้แล้วถ้าเกิดไม่มีงูนะงูมันยังไม่ตีเราแล้ว
ในตอนนี้ก็ใกล้ถึงเวลา6โมงหรือ7โมงแล้วนะครับผมก็จะเป็นเวลาของ การเอาชีวิตรอดในเกาะนี้24ชั่วโมงนะครับก็มาดูว่าจะทำได้หรือเปล่านะครับผมเป็นเกมที่เอาชีวิตรอดยากแล้วพี่ผมก็ตายไปอีกแล้ว1คนเหลือผมแค่คนเดียวครับมาดูกันว่าผมจะรอดหรือเปล่าในสถานการณ์นี้นะครับผมก็พูดติดรั้วไปหมดละ
เลย
ไอ้เหี้ยแล้วเหลือผมเป็นคนสุดท้าย
ไม่นะ
ยังไงก็รอดอะพี่เอาจริง
โอ้ยได้ challenge ได้เกือบได้ challenge แล้วอ่ะถึงอีกหนึ่งวัน
เนี่ยพี่ได้แล้วเว้ยคน
ไม่เป็นไรเอาไป คือพรุ่งนี้เราต้องตั้งหมายก่อนไว้พรุ่งเนี้ย
ตากล้อง
เออ
ใช่
ปักไม้ให้ได้แบบสี่
อ๋อ
เข้ามาแล้วค่อยจุดไฟอ่ะ
มุมแล้วก็ไฟตรงกลาง
พี่แต่สกอร์เปียนยังไม่ไปเลยอ่ะ
ท่านอย่าไปเยี่ยมมันก็พอมันไม่มีกัดคอเราหรอก
ตัวเปลี่ยน
การแชร์จอหน่อย
เดี๋ยวมาแป๊บ
ได้พี่
ไปทำงานก่อน
โอเค คอนเทนต์นี้เสร็จแล้วแหละ แสงสว่าง
พี่เห็นการนั่งยองยองอยู่อะ
ในที่สุดฉันก็รอด ข้ามวัน ข้ามคืน ไอ้เฮี้ยนี่ได้ โกมรณะเฮี้ยนี่ งูแม่ง กระโดดได้
เรื่องกันขอพี่สวิตจังสวยเลยแบบ พี่กับพี่แม่งแบบกินได้แบบโคตรเป็นทีมอ่ะแต่แม่งงูมันเล่นพี่ไปเลยอ่ะ
เอ้ย ปลดล็อกรางวัลสำเร็จแล้ว Survivor Today โอเค เอาละครับท่านผู้ชมครับ ก็สำหรับวันนี้ ผมก็ได้ทำคอนเทนต์สำเร็จเป็นที่เรียบร้อยสำหรับการเอาชีวิตรอด1วันในเกมนี้นะครับ ก็ขนาด1วันยังยากขนาดนี้นะ ถ้า2วันพวกผมแบบ ไอ้เหี้ยจะไปรอดเปล่าวะ นี่นะครับผมขนาด1วันก็ตายไป3คน <laughs> เหลือตากล้องเพียงคนเดียว
ตุยเย่ฮะ
ตอนนี้ก็ถ้าชอบคลิปนี้ก็อย่าลืมกดไลค์นะครับผม กดติดตามให้ผมด้วยนะครับ ขอบคุณครับ